นี่คือระบบรดต้นไม้ของพวกเรานะฮะ ก็เปิดก๊อกน้ำครับ เนี่ยกำลังรดแบบสวยงามเลยครับ ระบบรางอย่างดีเลยครับท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ก็ย่ออยู่นะครับ มันเลยเพื่อรดตะไคร้นะครับ รดตะไคร้อันนู้นต้องเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้รั่วเฉยนะครับ นี่ฮะ นี่ระบบท่อน้ำเรานะครับ ไหลอย่างนี้ อันนี้ไหลค่อยหน่อย อย่าให้มันโตเยอะ นี่ฮะ ไหลอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะเร่งกำลังมันสักหน่อยนิดนึง โอ้ ว่าผมพอตรงนี้อะ ไหลดี ไหลเป็นเหยี่ยวเมี่ยวนี่ นี่ผ่านในท่อนี้ ท่อใหญ่ แล้วก็มาโผล่นี่ นี่เพื่อรดตะไคร้นะครับ รดต้นตะไคร้นะครับ ตะไคร้สองต้น แล้วตะไคร้ตัวนี้ให้มันกำลังน้ำดีๆ ก่อน เออ สำนี้แหละ ให้เวลาส่งต่อมาทางนี้นะครับ นี่งัดทับไปสิ ไม่ต้องงัด โอ้ นี่อันนี้ก็รดมะปราง เอาชุ่มๆ นะครับ ตอนเย็นก็มาอีกที นะครับ เปิดก๊อกน้ำนะครับ ก็มานี่ นี่หัวสายน้ำหยดนะครับ ก็มันรั่วเนาะ มันรั่ว อย่าไปสนใจมัน อันนี้ก็รดได้เหมือนกัน พอดีพอดีกันนะครับ สุดยอดของการรดต้นไม้นะครับ นี่ฮะ ลูกตะลังลำไอ้เหี้ย ไอ้ควายเอ้ย สุดเหมือน เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ